بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสลามรหมัตความเมตตาปราณีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ท่านอาจารย์ชะรีฟศรีเจริญ นายกสมาคมคุรุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ กับผมอาจารย์อิสมาแอล บินสลามัด ในฐานะตัวแทนบรรดาทายาท อัลมารฮูมอิหม่ามอับดุลลาตีฟ และอัลมารฮูมโตสุกและมัด และในนามบรรดาผู้บริหาร ของโรงเรียนอิสลามบำรุงศาสตร์ ในนามบรรดาคณาจารย์ ของโรงเรียนอิสลามบำรุงศาสตร์ ในนามบรรดาศิษย์ รุ่นเก่าและรุ่นปัจจุบัน และในนามของบรรดาแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ กับผมขอต้อนรับ ท่าน อาจารย์ชะรีฟศรีเจริญด้วยความเต็มใจยิ่งด้วยความยินดียิ่ง กับผมเข้าใจ ว่าท่านนั้น มีภารกิจมากมาย ในฐานะผู้ซึ่งที่ มีบทบาทมีความสำคัญต่อเยาวชนมุสลิมในประเทศไทย สมาคมคุรุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทย เป็นสมาคมหนึ่งที่ได้รับการรับรอง ได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ กับบรรดา โรงเรียนทั้งหลายที่สอนฟัรดุอีน นะครับกับผมในฐานะหัวหน้าหน่วยสอบ 72 ก็ขอชื่นชมท่านในความอุตสาหะ ในความวิริยะในความตั้งใจตลอดระยะเวลาที่ท่านได้บริหาร สมาคมคุรุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน การสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นของอัลลอฮ์ พวกเราน้อมรับพวกเรายินดี ต่อสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ทรงเมตตาให้มีวันนี้ โรงเรียนอิสลามบำรุงศาสตร์ของเราว่างเว้นจากการจัดงานมาเป็นเวลา 24 หรือ 25 ปี นี่เพราะตักดีรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำให้บรรยากาศแห่งความเป็นมิตร ทำให้บรรยากาศแห่งความ ชื่นชมและมีการ ลุ้นกันว่า วันนี้จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ นี่เพราะตักดีรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยแท้จริงอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ครับผมขอใช้เวลา ตรงนี้แต่เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ไม่มีสิ่งใดที่กระผม จะบอกกับท่าน อาจารย์ชะรีฟและบรรดาผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรด เมตตาให้สุขภาพร่างกายและจิตใจของพวกท่าน จงเข้มแข็ง ดำรงไว้ซึ่งหลักการของอัลอิสลาม จงสนับสนุนในเรื่องของคุณงามความดี และขอให้ท่านทั้งหลายได้รับฮุสนุลคอติมะห์โดยทั่วกัน วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์